อัปโหลดปิดกั้นวิดีโอ
สวัสดีครับ พวกเราช่องสมัยอ้ายคือเก่าครับ
อย่ามาถ่ายข่อยเด้ออย่ามาถ่ายข่อยเด้อปะข่อยบ่อยาก
ว่ากันตอนแรงๆจะน้อยครับวันศุกร์ครับ
ข่อยบ่อยากดังอย่ามาถ่ายข่อยเด้อ
มื้อนี้ สังสรรค์กันครับ นี่ครับทั้ง
อย่ามาถ่ายข่อย
โปรโมเตอร์ใหญ่ครับอันนี้โปรโมเตอร์ใหญ่ครับมาจากแคมป์ ไกลอยู่ครับนี่โปรโมเตอร์ครับนี่โปรโมเตอร์ใหญ่ครับ เฮ็ดไก่ไว้ เฮ็ดไก่ตุนไว้ครับเพื่อสงครามมากครับ กักอาหารไว้ครับ กับบรรยากาศตอนแรกๆครับ มีแต่อันนี้ก็เซียนด้วยกันครับนี่ อันนี้ผมมาเตือนใหญ่ครับมาจาก ร่างไก่อยู่
ตอนนี้กำลังประกาศนะครับ
เก็บไก่ไปกินครับ
5 โมง 5 โมงแล้ว
ไก่ไปกิน กักไว้หามีสงครามมาหาอิหร่านยิงมา กับบรรยากาศ ตอนแรง ตอนนี้4 โมง
โอเควะ
กับบรรยากาศตอนแรกครับ กินไก่ไปกินกันครับต้องสันกันครับ
ทง
เบลมีไก่กับทักมาครับ
เดี๋ยว มันติดกัน มันติดกันหมด อย่ามาถ่ายนี่ใช่ปะมาถ่ายไปหน่อย มาถ่ายไปหน่อย
เดี๋ยวไว้ไหมเด้อ เออไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก ตัวไม่กินเตี๋ยวไก่มะละได้บ่เนี่ย นะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่มะละได้มะละมีก็ได้
อันนี้ก็เริ่มสิ เครื่องเสียงมาตั้งแล้วครับนี่ เริ่มที่เป็นเพลงแล้ว ผู้ใดได้ไก่ทักมาหาเลยครับนี่ ผมมาเตือนไงครับนี่ ส่วนคลิปนี้เอาไว้สำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ